งั้นผมขอถามคุณอีกข้อหนึงแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณนึกจะถามก็ถามตามใจชอบเลยเหรอ น้อง เบียร์ขวดหนึ่ง
ได้ค่ะ
ถ้าคุณมีข้อหาก็แจ้งมา ถ้าคุณไม่แจ้งข้อหา ก่อนที่คุณจะถามคุณต้องกินเบียร์ก่อนหนึ่งแก้ว
เพื่อ
สิทธิส่วนบุคคลไงคุณ ผมอยากตอบผมก็ตอบ ผมไม่อยากตอบ ผมก็ไม่ตอบ
ผมสงสัยว่าคุณเป็นโจร ที่ทำรองเท้าตกไว้ในที่เกิดเหตุตอนปล้นร้านทองอ่ะ เบอร์อะไรเนอะ ผมอยากรู้ว่าเบอร์เดียวกันหรือเปล่า
โอ้ กูรู้คำตอบแต่กูไม่อยากตอบกูอยากแดก ใครจะทำไมวะ